วันนี้นะคะก็มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะออยจะมาเปิดตัวที่น้องคันนี้เลยค่ะ เป็น TOYOTA HILUX VIGO นะคะ เครื่องยนต์ สองพันเจ็ด นะคะ เป็นตัว J นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีบอลทองนะคะ พร้อมกับ Toyota นะคะ เป็นแบรนด์ Toyota นะคะ แบบนี้นะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าไฟนะคะไฟนะคะจะได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างๆกันบ้างเลยค่ะ ลูกค้า ล้อนะคะจะมาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้าเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าคันนี้ ขับไปได้อีกยาวๆเลยค่ะ ลูกค้า หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่อยากที่แบบจะได้ล้อกระทะนะคะ อยากได้เป็นล้อแต่งซิ่งอย่างเงี้ยเราก็จัดให้ได้ค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะจะได้เป็นกระจกนะคะ เป็นสีดำเนาะซึ่งตัดกับตัวรถนะคะ คันนี้จะได้เป็นกระจกสีดำด้านเนาะมาพร้อมกับ Toyota Hilux นะคะ เป็นแดด Hilux เนาะคันนี้นะคะมาดูส่วนรอบๆสีกันบ้างสีนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับตู้นะคะ ขนาดสองเมตรสิบนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ลูกค้าได้ไปคือคุ้มมากๆเลยแค่ตู้นี่ก็คุ้มแล้วลูกค้า ข้างหลังก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เหมือนกันเลย ทั้งสี่วงเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างหลังกันบ้างนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ เป็นไฮละเอ่อเป็น Hilux เนาะนี่วีโก้จะอยู่ข้างล่างเป็นวีโก้แชมป์ คันนี้นะคะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูข้างใน คันนี้นะคะ คือเราตัดใหม่ตรงรุ่นให้เลยนะคะ ลูกค้า ถึงจะเป็น TOYOTA HILUX VIGO เหมือนกันกับ TOYOTA HILUX Revo แต่ตู้นะคะ คือใส่ด้วยกันไม่ได้นะ ต้องบอกก่อน คือร้านเราเนี่ยคือตัดใหม่ให้ตรงรุ่นเลยค่ะ ลูกค้า หนานะคะ ไม้อัดนะคะ หนาขนาด สี่มิลนะคะ ไม่ต้องกลัวแบบว่ารั่วซึมแน่นอนลูกค้า คือเอาไปขับใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยลูกค้าคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านนี้กันบ้างเลย ด้านนี้นะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่มีรอย อาจจะมีรอยนิดหน่อย เป็นรอย เหมือนขนแมวอะค่ะ ลูกค้านิดเดียว ก็คือเราเอามาเก็บสีแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ของด้านในรถกันบ้างเลยอ่ะเดี๋ยวลูกค้า คันนี้นะคะ ด้านในนะคะจะได้เป็นพวงมาลัยนะคะดู เป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยจะเบากว่าเครื่องดีเซลแน่นอนนะคะ นี่รับประกันนะคะ ลูกค้า เกียร์เกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดาอ่าเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ระบบแอร์นะคะเป็น manual นะคะระบบระบบวิทยุหรือระบบอะไรระบบไฟอะไรนะในรถของเราใช้ได้ใช้งานได้จริงนะคะลูกค้าไม่มีแบบว่า เสียแน่นอนคือซื้อไปไปใช้แน่นอนลูกค้าไม่ต้องมานั่งซ่อมด้วยคือร้านเราเนี่ยจัดให้แบบว่า ใช่พร้อมวิ่งงานเลยค่ะลูกค้าคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหน้ากันบ้างเนาะเดี๋ยวออจะพาไปดู ในส่วนของ นี่เลย หน้ารถนะคะลูกค้า ขออนุญาตนะคะเปิด นี่นะคะรถของเรานะคะคือมาเก็บนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะลูกค้าภายในนะคะก็เดิมๆเลยค่ะลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ เดิมๆเลยลูกค้า นี่นะคะแผ่นเพจเราก็ยังมี มีครบนะคะลูกค้าคือรถคันนี้นะคะไม่เคยถอดออกมาทำสีแต่ใดๆทั้งสิ้นนะคะน็อตนะคะไม่มีการขันไขนะคะเมคอาร์ตนะคะกลมๆไม่มีบุดไม่มีบี้นะคะลูกค้าคือ ดูได้เลยนะคะลูกค้า คือเราไม่เคยถอดมาทำสีแน่นอนคันนี้นะคะการันตีแน่นอน คันนี้นะคะที่สำคัญนะคะเครดิตดีนะคะเอาไปเลย ฟรีดาวค่ะลูกค้าคันนี้เครดิตดีนะคะฟรีดาวได้เลยด้วยสามารถจัดได้เต็มราคาตัวรถเลยด้วยค่ะลูกค้าขอแค่ลูกค้าเครดิตดีเท่านั้นนะคะออยจัดให้ค่ะคันนี้นะคะน้องนะคะราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะหรือผ่อนนะคะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละไม่กี่บาทเองลูกค้าสามารถเอาไปวิ่งงานได้นะคะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวัยรุ่นงบน้อยหรือคนที่มีอายุหน่อยๆเนาะอยากแบบอยากออกรถเป็นของตัวเองอะค่ะลูกค้าเป็นรถคันแรกออยแนะนำเลยค่ะเป็นคันนี้นะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะโทรหาออยได้ที่เบอร์ด้านบนเลยค่ะ